สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน Community Day นะครับ ก็ได้จับเจ้าหางไฟนะฮะฮิโตคังเงะกัน นะครับผมหลังจากที่บางคนก็เฝ้ารอนะฮะ บางคนที่เล่นเก่าหน่อยก็อาจจะมีกันครบแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไงงวดนี้ก็ต้องจับนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่หรือกลับมาเล่นใหม่นะครับ ตัว Community Day เราจะจัดกันทุกเดือนนะครับ โดยจะมีการโหวตโปเกมอนนะฮะในแต่ละเดือนว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ หรือบางทีก็ทีมงานก็จะเลือกมาให้เลยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปเกมอนหายากหรือโปเกมอนที่ใช้งาน นะฮะคือหลังๆเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่ใช้ PVP นะครับ แล้วก็เป็นโปเกมอนหายากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในเดือนนี้นะฮะเดือนตุลานะฮะเราจับหางไฟกันนะครับ มาดูโบนัสกันก่อนดีกว่านะครับ โบนัสนะฮะเจ้าหางไฟแน่นอนนะฮะเกิดเยอะขึ้นนะครับ เกิดเยอะขึ้นแล้วก็จะมีโบนัสถ้าจับโปเกมอนนะครับ ตัวไหนก็ได้เนี่ยนะครับ จะได้ Stardust 3เท่าว้าวนะครับ นอกจากนั้นนะฮะนอกจาก Stardust 3เท่านะครับ ถ้าเราเปิด Star Piece นะครับ เราจะได้เพิ่มอีกนะครับ ก็เปิดกันด้วยนะฮะ Stardust หายาก นะฮะน้ำหอมนะฮะอยู่ได้ 3 ชั่วโมงเลยนะครับ จากเดิมน้ำหอมจะได้แค่ชั่วโมงเดียวนะฮะใน Community Day ถ้าเปิดในช่วงเวลาก็จะได้ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็น้ำหอมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะจากเดิมที่ช่วงโควิด น้ำหอมนะฮะอยู่กับบ้านก็โปเกมอนก็เกิดทีๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ต้องเดินด้วยนะครับ ประมาณ 200 เมตรเกิด 1 ตัวนะฮะแต่ถ้าเราไม่เดินนะฮะประมาณ 5 นาทีเกิด 1 ตัวครับผม น้ำหอมประมาณนี้นะฮะ แน่นอนนะฮะมีตัว shiny นี่นะฮะ shiny เนี่ยนะฮะมีทั้ง 3 ร่างเลยนะฮะแล้วก็ร่างชาลิซาร์ดนะฮะหรือว่าลิซาดอนเนี่ยเท่มากเลยนะฮะเป็นสีดำ ผมชอบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถแปลงร่างนะครับเป็น Mega ได้ด้วย นะครับผม และทุก Community Day เราจะมีท่า Exclusive Move ครับผม นะฮะคือถ้าโวนะฮะชา ฮิโตคังเงะเป็นนู่นนะฮะโวยาวเป็นลิซาดอนนะครับ คือถ้าโวร่างจนกลายเป็นลิซาดอนได้นะครับ จะในครั้งนี้จะได้ท่า Dragon Breath นะครับ ซึ่งเป็นท่า Fast Move Fast Move ก็คือท่าแรกนะครับท่าแรกนะครับ เป็นท่ามังกรนะฮะตอนนี้ยังไม่เคยมีนะฮะก็จะเอาไว้ใช้กับ ตัวที่เรากะจะทำ Mega ท่ามังกรเอ้ยธาตุมังกรนะฮะ ก็จะได้ท่านี้ด้วยนะฮะแล้วท่า Blast Burn ไม่มีนะครับ บอกไว้ก่อน นะฮะ เลื่อนมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ลืมไปนะฮะ การ EVO นะฮะ ใน Community Day เนี่ย เราจะเริ่ม 11 โมงจนถึง 5 โมงเย็น 6 ชั่วโมงนะฮะ หลังจากนั้นอีก 2 ชั่วโมง นะฮะ หลังจากนั้นอีก 2 ชั่วโมงก็จะโวเอาท่าได้อีกนะครับ ก็กี่โมง5ถึง6 6ถึงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่ารีบๆโวกันไว้ก่อนเดี๋ยวลืม นะครับ แล้วก็ Community Day Bundle นะฮะ เป็นกล่องที่จะขายนะ อันนี้กล่องนะ ก็จะมีชาร์จ TM นะฮะ ก็คือถ้าใครอยากได้ ท่า Blast Burn ก็ต้องใช้การ์ดตัวนี้เปลี่ยนนะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะฮะ 1,280 coin <laughs> แต่ก็ได้บอลเยอะนะ นะฮะ แล้วก็จะมีพวก อะไรอ่ะ Field Research นะครับ แล้วก็ คนที่ซื้อ อะไรอ่ะ Field Research Field Research ก็พวกจับน่าจะเป็น quest พวกจับ อะไรอ่ะ จับหางไฟนะฮะเราก็จะได้ Mega Energy บ้าง ได้จับโปเกมอนบ้าง ได้บอลได้อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ตามเสานะ Go Snapshot ก็คือถ่ายรูปโปเกมอนเนี่ยนะฮะตัว แล้วถ่ายรูปโปเกมอนแล้วเราก็จะได้จับเจ้าหางไฟนะครับ แล้วก็จะมีตั๋ว 19 บาทนะครับ ตั๋ว 19 บาทเนี่ย ซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ สามารถเล่น Community Day ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวตัว 19 บาทผมมาพูดอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้นะฮะ 11 โมงถึง5 โมง5 โมงเย็นนะฮะ ข้อมูลจากเว็บ redux.com นะครับผม ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งดีกว่านะฮะ ปุ๊บ นี่ นะครับ ขออนุญาต นะฮะ อันนี้สำหรับคนที่ซื้อตั๋ว 19 บาทนะครับ คนที่ซื้อตั๋ว 19 บาทสิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือนะครับ เขาจะได้ทำ quest ครับ นะเขาจะได้ทำ quest พิเศษนะมาดู quest พิเศษได้อะไรบ้างนะครับ quest พิเศษจะแบ่งเป็น 5 ด่านนะครับ ด่านแรกนะฮะจะมี power up Pokemon 10 ครั้งก็คือ จะได้อะไรบอลแดง 10 ลูกนะฮะจับฮิโตคาเงะนะครับ 15 ตัวจะได้ candy 20 อัน โอ้ เจ๋งนะครับ แล้วก็ โยนบอลเข้า night 5 ครั้งจะได้จับตัวนะครับ จับฮิโตคาเงะนี่แหละนะครับ แล้วก็ได้ dust 2,000 นะฮะ น้ำหอม 1 อัน แล้วก็จับตัวอีก 1 ตัวนะครับ ด่านที่ 2 นะฮะ จับโปเกมอน 15 นะครับ จับโปเกมอน 15 ตัวจะต้องจับหางไฟ 15 ตัวสินะฮะ จับหางไฟ 15 ตัว นะฮะ จะได้ candy นะฮะ 20 อัน ลบโปเกมอน 10 ตัว จะได้จับตัวฮิโตคาเงะร่าง 2 นะฮะ เพาอีโวนะฮะ ก็คือพัฒนาร่างนะฮะฮิโตคาเงะ3ตัวจะได้ XP 1,000 นะฮะ reward ใหญ่จะได้ dust 2,000 แล้วก็น้ำหอม 1 อัน แล้วก็นี่ขนมปังเอาไว้ให้ buddy นะครับ ในส่วนของด่านที่3ครับผมด่านที่3นะฮะ โยนบอลโค้งนี่โยนบอลโค้งนะฮะเข้าเกรส3ครั้ง นะครับ จะได้ candy 20 เม็ดนะฮะ พัฒนาร่างนะฮะตัวหางไฟร่าง2นะฮะก็จะได้ อะไรเนี่ยเบอร์รี่ทอง5อันนะ อันนี้ดูดีๆนะอันนี้ Evo 1นะฮะ ก็คือพัฒนาตัวหางไฟร่าง2ไปเป็นชาลิสาดนั่นแหละนะครับหรือเป็นลิซาดอนนั่นแหละครับ แล้วก็ลบโปเกมอน10ตัวนะฮะได้ XP 1,500 นะฮะแล้วก็จะได้ Stardust 2,000 นะฮะน้ำหอมแล้วไล่การ์ดด้วยนี่การ์ดเอาไว้ตีหัวหน้าทีมล็อกเก็ตนะครับ หัวหน้าทีมนะไม่ใช่หัวหน้าใหญ่ นะ อ่ะทีนี้มาดูด่านที่ 4/5 กันบ้างนะฮะ โยนบอลเข้าไนท์15 ครั้งนะฮะจะได้สับปะรดนะครับ ถ่ายรูปโปเกมอนธาตุไฟ1ตัวจะได้ XP 1,500 นะฮะแล้วก็ Power Up โปเกมอน10 ครั้งนะฮะได้ XP 5,000 เอ้ยได้ Stardust 5,000 นะฮะแล้วก็ได้ dust อีก 2,000 นะฮะ อุ้ยได้ dust เยอะมากเลยนะใครซื้อตั๋วเนี่ย นะฮะแล้วก็ rare candy 3 เม็ดได้จับชาลิซาดหรือลิซาดอนนะฮะ แล้วก็รางวัลใหญ่นะฮะ จะได้ Mega Energy นะครับ50 50 50 ก็150แล้วนะครับแล้วก็บวกนี่อีก150ครับเป็น300 Mega Energy นะครับโคตรคุ้มเลยแล้วก็ได้ dust เท่าไหร่เนี่ย5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ได้ dust 15,000นะฮะได้ dust คนที่ซื้อตั๋วจะได้ dust 15,000ครับผมแล้วก็ Mega Energy 300โอ้โหนะครับก็ คุ้มดีคุ้มดี19 บาทเอง นะฮะต้องใช้ตั๋วไอ้ตังเงินไอ้เงินจริงซื้อนะ ฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บ redux.com นะฮะทีนี้ เทคนิคนะครับ สำหรับของผมเองนะครับเวลาไปจับงาน Community Day เนี่ยนะฮะ อันนี้ผมทำให้ดูละกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ นะครับเทคนิคนะครับเวลาไป Community Day นะครับ สมมุติม่อนเราเต็มทำไงนะฮะ ผมจะกดปุ่ม Search ครับแล้ว Search ดูก่อนว่ามีตัวไหน4ดาวไหมนะครับ ถ้ามีตัวไหน4ดาวผมจะดาวไว้ก่อนครับ mark ไว้ก่อนเพราะว่า4ดาวเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนตัวร้อยครับผม นะเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้ว3ดาวครับ มีโปเกมอน3ดาวกี่ตัวแล้วก็ผมก็จับเช็คนะฮะแล้วก็ดาวดาวไว้ก่อนนะฮะ3ดาว นะฮะ เสร็จแล้วผมก็เช็คโปเกมอน0ดาวครับ0ดาวเนี่ยผมเผื่อได้โปเกมอน IV 0ครับผม เนี่ยนะฮะคือผมชอบโปเกมอน IV 0มากเลยนะครับ0ดาวเนี่ยผมมีเยอะเลย0ดาวเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะให้ดูเนี่ยเยอะเลยนะครับ มันใช้ได้อยู่นะครับบางตัวใช้ได้อยู่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะตัวที่ผมจะเก็บอีกหนึ่งอันก็คือสมมตินะครับ ชา ชามันเดอร์เนี่ยนะฮะ ตัวที่ CP สูงสุดนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะฮะ CP 700เงี้ยนะครับผมจะเก็บไว้1ตัว นะฮะ CP สูงๆเนี่ยมันจะดีอยู่อย่างตรงที่ว่าเวลาโวแล้วนะฮะมันจะ กลายเป็นชาลิศาสตร์ที่มี CP เยอะมากนะฮะไม่สน IV นะผมบอกก่อนเพราะว่าผมให้ดูหลายครั้งแล้วว่า IV มันเกี่ยวข้องน้อยมากนะครับคือเราเก็บ IV ดีๆไว้แล้วนะฮะตัว CP สูงๆมันเวลาเอาไปใช้งานมันไม่เปลืองดัตครับไม่เปลืองดัตเวลาดัน สมมุติเราได้ IV 100แต่ CP 10เนี่ยนะครับดันกันแทบตายครับ นะฮะใช้ดัตตั้งเท่าไหร่นะฮะกว่ามันจะได้เท่ากับตัว IV ไม่ค่อยดีแต่ว่าได้ CP มา700เนี่ยดันทีคดเกือบ 2,000 กว่าเงี้ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคละกันนะครับผม ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ก็ 11 โมงเดี๋ยวเริ่มกันนะครับขอให้ทุกคนได้ shiny แล้วก็ได้ IV ดีๆได้ IV 100กันทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครไปเล่นที่ไหนนะครับติดตามข่าวสารนะครับ ติดตามเพจก็ได้ผมจะโพสต์เป็นระยะระยะนะฮะเพื่อความปลอดภัยในการเล่น นะฮะผมต่อต้านความรุนแรงนะฮะยืนยันนะครับ เห็นต่างทางการเมืองเราอยู่ด้วยกันได้นะฮะแต่ ถ้าใครนิยมความรุนแรงนะฮะผมไม่สนใจนะครับผม ผมอยากให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะติดตามข่าวสารนะฮะจะไปเล่นที่ไหนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยผมจะแจ้งให้ทราบนะครับตามเพจนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ